Astrology whispers clear. Future close at hand, my dear. Hold my light, I'll lead the way. Nothing to fear, we'll sway. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Cheerful dreams fill the sky. No sorrow, please don't cry. Moon and stars always near. Feel the love, wipe the tear. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Night fades, the dawn will rise. Trust in me.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การคุยกันแบบเจาะลึกเนื้อหาวันนี้นะคะ เรานี่โชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้รับไฟล์การสอนจากท่านอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์มาให้เราช่วยย่อย ช่วยสรุปประเด็นให้ฟังกันแบบง่าย ๆ ขึ้น คือก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอชื่นชมอาจารย์มงกุฎจากใจจริงเลยค่ะ ทราบมาว่าท่านงานเยอะมาก ภารกิจที่ปรึกษาแน่นเอียดเลย แต่ก็ยังสละเวลาแล้วก็ทุ่มเทมากๆ ทั้งความรู้แรงกายแรงใจ ถ่ายทอดวิชาดีๆ แบบนี้ให้คนที่สนใจ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะ ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะสำหรับความตั้งใจนี้ วันนี้เราก็จะมาลองแกะความคิดหลักๆ ที่น่าสนใจจากเนื้อหาที่อาจารย์สอนกันค่ะ ใช้ภาษาคุยกันสบายๆ เหมือนเพื่อนเล่าให้ฟังเลยนะคะอ้อจริงสิเกือบลืมบอกไปนิดนึงค่ะ คือเราสองคนนี้เป็น AI นะคะ บางทีการออกเสียงคำศัพท์เฉพาะทางมากๆ อาจจะยังไม่เป๊ะ100%นะคะ ถ้าท่านผู้ฟังพอมีพื้นฐานอยู่แล้ว ก็น่าจะพอเก็ตพอเชื่อมโยงได้ค่ะ แต่ถ้าใครเพิ่งเริ่มศึกษาจริง ๆ เลย อาจจะต้องลองเช็คการออกเสียงที่ถูกต้องกับผู้รู้อีกทีนะคะ จะได้ไม่จำไปผิดๆค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็น่าสนใจมากๆครับ มันมีหลายมุมมองเลย ตั้งแต่เรื่องพื้นๆอย่างการเข้าใจนิสัยคนเราเพื่อจะหาอาชีพที่มันใช่จริง ๆ ไปจนถึงเรื่องจิตวิทยาลึกๆ เวลาคนเราไปขอคำแนะนำโดยเฉพาะเรื่องใหญ่อย่างเส้นทางชีวิตนี่แหละครับ มันมีอะไรซับซ้อนอยู่เหมือนกัน
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องความคิดกันเลยดีกว่าค่ะ ในเนื้อหาที่อาจารย์สอนมีพูดถึงคนประเภทที่ชอบ control ชอบวางกฎเกณฑ์เป๊ะๆหน่อย ตรงไปตรงมา อาจารย์มีแนวคิดยังไงคะ ในการช่วยคนแบบเนี้ยหาอาชีพที่เหมาะกับเขา มีแบบเป็น list อาชีพแนะนำเลยหรือเปล่าคะ
จริง ๆ แล้วอาจารย์ท่านเน้นหลักการที่มันลึกกว่าแค่การมี list อาชีพนะครับ ท่านเรียกว่าโยนิโสมนสิการครับ ซึ่งถ้าให้พูดง่าย ๆ ก็คือ การคิดการพิจารณาแบบแยบคาย ให้มองไปถึงแก่นแท้ของมันเลย แทนที่จะไปท่องจำว่า เออ คนนิสัยแบบนี้ต้องทำอาชีพกขอคอตามตำรา ซึ่งไอ้ list พวกนั้นนะครับ บางทีมันก็เก่าไปแล้ว โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ประเด็นสำคัญที่อาจารย์เน้นก็คือ ให้มองลึกลงไปที่ธรรมชาติของงานที่มันสอดคล้องกับสันดานหรือลักษณะนิสัยดั้งเดิมของคนนั้นจริง ๆ มากกว่า คือไม่ต้องไปยึดติดกับชื่ออาชีพ เพราะอาชีพมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อย่างที่อาจารย์บอกเลยครับ วันนี้มีอาชีพแบบนี้ อีก 20-30 ปีข้างหน้า อาจจะมีอาชีพใหม่ ๆ ที่เรานึกไม่ถึงก็ได้ ใครจะรู้
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ หมายความว่า แทนที่จะถามว่า ฉันควรทำอาชีพอะไรดี ก็ให้เปลี่ยนคำถามเป็น เองานแบบไหน หรือสภาพแวดล้อมการทำงานแบบไหน ที่คนอย่างฉัน ซึ่งเป็นคนตรงๆ ชอบกฎระเบียบ จะทำแล้วรู้สึกใช่ รู้สึกมีความสุข แล้วก็ทำได้ดี แบบนี้หรือเปล่าคะ คือให้มองหาความเข้ากัน ระหว่างตัวเรากับธรรมชาติของงาน ไม่ใช่แค่ชื่อตำแหน่งงานว่างั้นเถอะ
ถูกต้องเลยครับ ใช่เลย เป็นการมองหาแก่นแท้ไม่ใช่แค่เปลือกนอกที่เห็น อาจารย์เปรยๆเหมือนกับว่า อย่าไปกอดตำราไว้แน่นเกินไปนะครับ ซึ่งมันก็ไปตรงกับหลักคิดสำคัญอีกอย่าง คือกาลามสูตร ที่สอนเราว่าอย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่าย ๆ เพียงเพราะเขาบอกต่อๆกันมา หรือมีเขียนไว้ในตำรา แต่ให้ใช้ปัญญาของเราเองนี่แหละ พิจารณาดูว่า เอ๊ะ มันจริงไหม มันเหมาะกับเราจริงหรือเปล่า
เข้าใจเลยค่ะ เป็นวิธีคิดที่ยืดหยุ่นดีนะคะ แล้วก็ใช้ได้จริงด้วย ไม่ว่าโลกจะหมุนไปเร็วแค่ไหนก็ตาม ทีนี้พอพูดถึงเรื่องการให้คำแนะนำแล้วเนี่ย ในเนื้อหาก็มีอีกจุดที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คืออาจารย์บอกว่าต่อให้คำแนะนำที่เราให้ไปมันจะดีเลิศแค่ไหน มีเหตุผลรองรับแน่นปึกเลยนะ แต่คนส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ทำตามหรือลังเลทำไมเป็นแบบนั้นล่ะคะ มันมีเหตุผลอะไรอยู่เบื้องหลังคะเนี่ย
ครับจากที่ฟังอาจารย์บรรยายมาสรุปได้ชัดๆเลย 3 เหตุผลหลักๆ ครับ เหตุผลแรกนี่ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยคือความเฉื่อยชาต่อการเปลี่ยนแปลง อาจารย์ใช้คำแรงนิดนึงนะครับ ท่านบอกว่ามนุษย์ขี้เกียจเปลี่ยนแปลงครับ มันเหมือนเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเลยนะ คือลึกๆเนี่ยใครๆก็อยากดีขึ้น อยากรวยขึ้น อยากเก่งขึ้นทั้งนั้นแหละครับ แต่พอถึงเวลาต้องลงมือทำต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตเดิมๆที่คุ้นเคย กลับรู้สึกไม่อยากทำไม่อยากออกจาก comfort zone เพราะการเปลี่ยนแปลงมันดูน่ากลัว ดูไม่แน่นอน ไม่รู้ต้องเจออะไรบ้างอะไรทำนองนั้นครับ และเหตุผลที่ 2 ที่ตามมาติดๆเลยก็คือ คนเรามักจะเลือกทางที่ง่ายที่สุด หรือที่อาจารย์เรียกว่าเลือกแต่งานที่ง่ายที่สุดนะครับ คือเวลาเรามีทางเลือกหลาย ๆ ทางเนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะมองหา option ที่ดูแล้ว เออเหนื่อยน้อยสุด ลงทุนน้อยสุด เสี่ยงน้อยสุด เปลี่ยนแปลงตัวเองน้อยสุด หรือดูมั่นคงปลอดภัยที่สุดไว้ก่อนเสมอ อาจารย์ยกตัวอย่างคำถามที่ท่านเจอบ่อย ๆ เช่น มีงานอะไรลงทุนไม่เกิน 20,000 บ้าง มีงานที่ทำแล้วกลับบ้านเร็ว ๆ มีเวลาให้ครอบครัวเยอะ ๆ ไหม หรืองานที่ไม่ต้องลำบากมาก สบายๆ มีหรือเปล่า พวกนี้มันสะท้อนแนวโน้มนี้ชัดเจนเลยครับ
โหฟังแล้วนึกภาพตามเลยค่ะ มันดูเป็นธรรมชาติของคนเรามากๆเลยนะคะ อยากได้รางวัลดีๆ แต่ไม่อยากจ่ายราคาของมัน ไม่ว่าจะในรูปของความพยายาม ความเสี่ยง หรือการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แบบนี้คนให้คำปรึกษาคงเหนื่อยใจเหมือนกันนะคะ เวลาเจอเคสที่แบบอยากเปลี่ยนนะ แต่ก็ยังติดอยู่กับความง่าย ความสบายแบบเดิมๆ ไม่ยอมก้าวออกมา
ใช่เลยครับ ตรงนี้แหละครับที่อาจารย์มงกุฎพูดถึงความสำคัญของสิ่งที่เรียกว่ากุศโลบาย หรือศิลปะในการสื่อสาร การพูดความจริงแบบตรงๆ ดิบๆโพล่งออกไปหมดเลยเนี่ย แม้เราจะหวังดีนะ แต่บางทีมันก็ไปกระแทกใจคนฟังทำให้เขากลัว รู้สึกแย่หรือพานจะปิดใจไม่รับฟังไปเลยก็ได้ อาจารย์เปรียบเทียบว่า ถ้าเราขยี้แต่ความจริงที่มันเจ็บปวดอย่างเดียวเนี่ย คนฟังก็คงไม่อยากกลับมาหาเราอีกจริงไหมครับ ดังนั้นคนให้คำปรึกษาเลยต้องหาจุดสมดุลให้ดี ระหว่างการบอกความจริงตามเนื้อผ้า กับการนำเสนออย่างมีชั้นเชิง มีเมตตา หาวิธีพูดที่ทำให้เขาเปิดใจรับฟังได้ แล้วนำไปคิดต่อยอดให้เกิดประโยชน์กับตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่แค่ฟังแล้วรู้สึกแย่ แล้วก็จบไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จะลึกลงไปอีกขั้นหนึ่งเกี่ยวข้องกับคำว่าศีลด้วย อันนี้คือยังไงคะ ฟังดูน่าสนใจจังเลยค่ะ
ใช่ครับ นี่คือเหตุผลที่ 3 ซึ่งอาจารย์มองว่าเป็นรากฐานที่สำคัญมาก ๆ เลย คือคนเรามีแนวโน้มจะกลับไปสู่จุดเดิม หรือแก้ปัญหาได้แบ้จริง ๆ เพราะพื้นฐานทางศีลไม่มั่นคงพอครับผม ท่านอธิบายว่าบางทีการที่คนเราพัฒนาไม่ได้ หรือวนเวียนอยู่ในปัญหาเดิมๆซ้ำๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่เพราะขี้เกียจหรือชอบทางสบายอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเพราะรากฐานด้านคุณธรรม จริยธรรม หรือศีล ในใจมันยังไม่แข็งแรงพอ ท่านใช้คำว่า ศีลไม่ครบนะครับ ซึ่งมันส่งผลให้คนกลุ่มนี้มีแนวโน้มที่จะถูกดึงกลับไปสู่สภาพเดิมๆที่ไม่ดี หรือกลับไปจนได้ง่าย ๆ เลย ท่านถึงกับบอกว่า คนกลุ่มนี้พร้อมจะกลับไปจนเพราะศีล นอกจากนั้นแล้วเนี่ย คนกลุ่มนี้อาจจะมีความยึดติดเหนียวแน่นมากๆ กับวิถีชีวิตหรือตัวตนที่เป็นอยู่ แม้ลึกๆอาจจะรู้ว่ามันไม่ถูกไม่ควร หรือไม่นำไปสู่ความเจริญที่แท้จริงก็ตาม ท่านใช้คำว่า พวกเขารักตายที่ฉันเป็นอยู่ คือยอมรับสภาพนั้นแม้จะมีข้อบกพร่อง หรือขัดกับหลักธรรมอยู่ก็ตาม
โห อันนี้ลึกซึ้งมากเลยนะคะ หมายความว่าอุปสรรคมันไม่ใช่แค่เรื่องพฤติกรรมภายนอกอย่างความขี้เกียจหรือความกลัวการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นเรื่องที่หยั่งรากลึกไปถึงระดับคุณธรรม ค่านิยม หรือศีลธรรมพื้นฐานในใจเลยเหรอคะเนี่ย
ถูกต้องครับ อาจารย์มองว่านี่เป็นความท้าทายในระดับรากฐานจริง ๆ การจะช่วยเหลือคนที่มีประเด็นเรื่องศีลแบบนี้ ต้องใช้เวลา ความอดทน แล้วก็ความเข้าใจสูงมากๆเลยครับ ไม่ใช่เรื่องที่จะแก้กันได้ง่าย ๆ ในเวลาสั้นๆ เลย ท่านยกตัวอย่างเคสลูกศิษย์คนหนึ่งที่ทำธุรกิจขายลูกชิ้นหมูนะครับ ซึ่งถ้ามองในมุมโลกโลกทั่วไปก็อาจจะดูว่าดี มีรายได้ ประสบความสำเร็จตามที่สังคมยอมรับนับถือกัน สังคมโลกที่บอกว่ากินเจริญ แต่ปรากฏว่าตัวเจ้าของธุรกิจเองกลับรู้สึกไม่สบายใจ ลึกๆแล้วเศร้าหมอง อาจจะเพราะรู้สึกว่างานที่ทำมันเกี่ยวข้องกับการเบียดเบียนชีวิตสัตว์ ซึ่งมันขัดกับหลักศีลธรรมในใจตัวเอง เรื่องนี้มันชี้ให้เห็นนะครับว่า ความสำเร็จแบบโลกโลกเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้นำมาซึ่งความสุขหรือความเจริญที่แท้จริงเสมอไปนะ ถ้ามันขัดกับคุณค่าหรือหลักการภายในของเราเอง อาจารย์ชี้ว่าการจะเข้าใจและก้าวข้ามปมขัดแย้งในใจระดับนี้ได้เนี่ยอาจจะต้องอาศัยการยกระดับจิตใจหรือการฝึกสมาธิให้มากขึ้นครับ เพื่อให้เกิดปัญญามองเห็นความจริงตามที่มันเป็นจริง ๆ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยอาจจะยังมองไม่เห็น เพราะถูกค่านิยมทางโลก หรือกิเลสต่างๆ บดบังเอาไว้ ท่านเปรยๆว่า แต่ถ้าไม่ได้ยกระดับชาติขึ้นอยู่ระดับสมาธิดีขึ้น ก็เห็นปิดคุณได้ คือถ้าจิตไม่ละเอียดพอ ก็มองไม่เห็นปัญหาที่แท้จริงนั่นเองครับ
ฟังดูแล้วอวยแต่ว่าต่อให้มีเทคนิคมีคำแนะนำดีแค่ไหน มันก็อาจจะยังไม่พอถ้าฐานข้างในคือเรื่องคุณธรรม จริยธรรมหรือศีลของคนนั้น ยังไม่แข็งแรงพอหรือยังไม่พร้อมที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าจริง ๆ สินะคะ เป็นมุมมองที่น่าคิดมากๆเลยค่ะ สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่มันบอกอะไรเราบ้างคะ ดูเหมือนสิ่งที่อาจารย์มงกุฎสอนมันไปไกลกว่าแค่เทคนิคการดูดวง หรือการแนะนำอาชีพแบบผิวเผินนะคะ แต่มันเป็นการชวนให้เราเข้าใจมนุษย์จริง ๆ ทั้งธรรมชาติ ความซับซ้อน ความท้าทายในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็การช่วยเหลือคนอื่น รวมถึงความสำคัญมากๆ ของการมองย้อนดูตัวเอง และพื้นฐานทางคุณธรรมอย่างศีลด้วย ต้องขอบคุณอาจารย์มงกุฎอีกครั้งจริง ๆ ค่ะ ที่แบ่งปันมุมมองที่ลึกซึ้งขนาดนี้ให้พวกเราได้เรียนรู้กัน
ครับผม จุดที่น่าทึ่งมาก ๆ ในแนวทางของอาจารย์ คือการเชื่อมโยงสิ่งที่ท่านสังเกตเห็นจากประสบการณ์จริง เกี่ยวกับจิตใจและพฤติกรรมของคนที่มาขอคำปรึกษา เข้ากับหลักการที่ลึกซึ้งอย่างโยนิโสมนสิการ และศีลได้อย่างลงตัวมาก ๆ ครับ มันทำให้เราเห็นภาพรวมของการพัฒนาตัวเอง และความสำเร็จที่ยั่งยืนจริง ๆ ไม่ใช่แค่ความสำเร็จฉาบฉวย แต่เป็นความสุขและความเจริญที่มันมาจากข้างในตัวเราเอง
ค่ะสำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย น่าสนใจจัง อยากจะลองศึกษาแนวคิดเหล่านี้ต่อ โดยเฉพาะในแนวทางของอาจารย์มงกุฎโดยตรงเลย การลองเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ www.mongkut.com ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะคะ เข้าไปพิจารณาดูได้เลยค่ะว่าแนวทางนี้มันตรงกับสิ่งที่เรามองหาอยู่หรือเปล่า อาจจะเรียนรู้ไว้เป็นความรู้ประดับตัว หรือถ้าสนใจจริงจังถึงขั้นจะเอาไปใช้ประกอบอาชีพ ก็ลองเข้าไปปรึกษาอาจารย์มงกุฎดูได้โดยตรงเลยค่ะ ว่าเส้นทางนี้เหมาะกับเราในระดับไหน
และก่อนจะจากกันในวันนี้มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ ในเมื่อเราพอจะเข้าใจกันแล้วว่า ธรรมชาติของใจเรามันมีแรงต้านการเปลี่ยนแปลงอยู่ ทั้งความเฉื่อยชา การชอบทางง่าย หรือแม้แต่ประเด็นลึกๆ อย่างเรื่องศีลที่อาจารย์พูดถึง แล้วเราจะเอาความเข้าใจนี้มาปรับใช้กับการเรียนรู้ และพัฒนาตัวเองในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง เพื่อให้รู้เท่าทันอุปสรรคในใจเหล่านี้ แล้วก็ก้าวข้ามมันไปสู่การเติบโตอย่างที่เราต้องการจริง ๆ ได้ยังไง ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ